ส่วนเรื่องการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งให้รัฐมนตรีช่วยคลังมาหารือกันนะครับถึงแนวทางการช่วยเหลือคนที่มีหนี้สินอาจจะเป็นการให้กู้เงินโดยเป็นดอกเบี้ยต่ำผ่อนระยะยาวครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเบื้องต้นนายกฤษฎาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเสนอให้ธกส.และธนาคารออมสินปล่อยให้เงินกู้ยืม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรายผ่อนระยะยาวนะครับเช่น ยี่สิบ ปีดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อหารออกมาแล้วก็จะตกเดือนละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นแต่ก็ต้องไปศึกษาเรื่องดอกเบี้ยและระยะเวลาก่อนโดยต้องหาข้อสรุปโดยเร็วทั้งนี้หากแรงงานที่อิสราเอลฟังอยู่ก็ขอให้สบายใจว่าไทยจะไม่ทอดทิ้งและอยากให้ญาติญาติพี่น้องเนี่ยช่วยพูดคุยช่วยกล่อมให้กลับมาด้วยเพราะว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงไปอีก ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศระบุว่ามีแรงงานไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับรวมเป็นสามสิบเอ็ดรายแล้วส่วนยอดผู้บาดเจ็บและถูกจับเป็นตัวประกันยังคงเดิมครับ ในวันพรุ่งนี้จะมีการนำร่างเจ็ดแรงงานไทยที่เสียชีวิตกลับมายังประเทศไทยโดยสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอน สิบโมงสามสิบห้า นาทีก่อนจะให้ญาติญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนา ด้านนางสว่างกาเหว่าอายุ หกสิบเก้า ปีแม่ของนายศรีทัศน์แรงงานไทยที่เสียชีวิตจัดเตรียมสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพลูกชายที่บ้านในตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองกำแพงเพชรบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับนางสว่างบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียใจหนึ่งก็ดีใจที่ร่างลูกชายกลับมาถึงบ้านแล้วแต่ก็เสียใจกับการจากไปเพราะลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว โดยจะตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาสามคืนนะครับก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจที่วัดในหมู่บ้านต่อไปครับ